วันนี้พาน้องฮัสซานมาดูแพะนะคะ ชอบมากทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยจะต้อง แพะ พูดคำว่าแพะเพื่อที่จะมาดูแพะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องฮัสซานจะทำยังไงกับแพะนะคะ แบะ แบะ อันนี้ก็ไม่ใช่แพะตัวเองนะคะ เป็นแพะคนอื่น นะ มองกล้อง แพะมองกล้อง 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 <laughs> แพะมองกล้อง ตั้งใจดูมากนะคะ เวลาดูอะไรก็จะตั้งใจดูมาก ถ้าชอบอะไรนะดู น้ำลายไหลอีกแล้ว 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 แพะ ไหนเราบอกเรียกก่อนแพะเรียกเร็ว แพะ เออ มีแกะด้วยนะคะ มีแกะด้วยนะ ตัวนั้นคือแกะนะ นี่แต่เนี่ยคือแกะ ตัดขนเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสองตัว ตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ แกะในนี้มีสองตัว เขายาวมากอะ่ะ ตอนนี้เขายาวมาก อันนี้โรงนอนเขานะคะ รีสอร์ทแพะ ยื้อสวัสดี ทุกคน <laughs> อ่ะ ขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น เอาไป ไป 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 ไปฟังโน้นไป ไป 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 ไปฟังโน้นไป อึ๊บ ไป เดินไป เดินไปที่ประตู เดินที่ประตู มาอยู่ที่ฝั่งประตูนะคะ ฝั่งประตูของคอกแพะนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเปิดคอกแพะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นะคะ พยายามที่จะเปิดประตูคอกแพะ จิ้มนิ้วจิ้มนิ้ว จิ้มนิ้วจิ้มนิ้วให้แพะกิน พยายามมาก ใช้ความพยายามมากเปิดคอกแพะ เปิดได้ไหมครับ เปิดได้ไหมอ๋อเปิดไม่ได้ เนี่ยเขามีเชือกมีเชือก มีเชือกไว้บนนั้น นะคะเขามัดเชือกไว้ วันก่อนมาครั้งหนึ่งก็ ผลักเข้าไปได้เพราะว่าเชือกมัน ไม่ได้ผูกไว้เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไม่เล่นดิน ไม่เล่นดิน โน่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  เป็นไงนะ ครับ โน่โน่แผลโน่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  เอานี่ มันมัมเร็วลูกมันมัมของมามีอ่ะ มันเอาของมามีเร็วอ่ะนี่ นี่เอา มันมัม เอามันไม่ลอยอันนี้ไม่ลอย อันนี้ไม่ลอย เบ๊ะมันไปหมดแล้วพอมามีดึงงานมันไปเลย เบ๊ะ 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 โอ้ยน้ำมูกอะไรดูตัวนู้นอยู่บนปวกนะคะ ชอบตัวนั้นชอบ อ่ะอันนี้คือ เล่นแล้วจะเด็ดหญ้าให้แพะ น้องไปละบ้านไปลูกไปฮัสซาน จักกุกเม็ด กุกเม็ด บ่าวอย่าคืนเร็วบ่าว อับดึง ละบานนะไป ซานละบานไปมา มาเร็วละบานไป ละบานไป ไปละบานไป น้องละบานไปลูกไป ฮัสซาน บ่าวบายบายมามีไปแล้วนะ ซาน ดึงดึง ดึงดึง พยายามจะเปิดอีก เหมือนแพะไม่เยอะนะคะวันนี้เหมือนกับเขาออกไปหากินข้างนอกแล้ว อันนี้ก็เป็นช่วงเวลา 8:30 นะคะเป็นช่วงเช้า แต่ช่วงเย็นก็จะชวนมาดูแพะอีก มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วว้าว พยายามจะเข้าคอกแพะให้ได้นะคะ เบาไป ไป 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 คอกแพะก็เป็นแบบนี้นะคะบริเวณกว้างๆ ข้างหลังตรงโน้นก็จะเป็นคลอง มองหน้า เบ เบสั้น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  พี่ ไม่เล่นน้ำ <laughs> ไม่เล่นน้ำ คุยกันแล้วค่ะ คุยกันแล้ว ลูกแพะยังกลัวนะคะ ให้กินมือแล้วครบมือไหม ครบมือเบาไหม เอ้ยมันครบมือ มันเลี้ยวมืออาจารย์ อาจารย์ ไม่กลัวเลยนี่ ว่าไม่กลัวมันไม่กลัวเด้ ไม่กลัวเลยนะคะไม่มีกลัวจริงๆกวักมือเรียก แม่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ ถูกใจมาก แพะยังกลัวนะคะแพะถอยแพะโยมถอย อีฉี่แล้ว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  น้อง ก้นสกปรกอะ กินอาหารต่อนะคะ เบะ เดี๋ยวก็จะพาฮัสซานกลับบ้านได้แล้วนะคะ ซาน ไปแล้วบ้านน้ำมูกไหลน้ำมูกไหลน้ำมูกไหล bye bye ก่อนเร็วฮัสซาน bye bye ก่อน bye ไม่ยอมกลับนะคะ ไม่ bye <laughs> ไม่ bye ซานไปซานซานไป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  ไป น้องรอบบ้าน รอบบ้าน ซาน รอบบ้านครับ เฮ้ เฮ้ ไป รอบบ้านไป รอบบ้าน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  ฮัสซาน ไม่ได้สนใจไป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 มันไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะนี่ไปแล้วนะ บ่าวไปแล้วนะไปจริงๆแล้วนะซาน ซาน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  ซาน bye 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 ไปแล้วนะ ยังนั่งอยู่ที่เดิมไม่ยอมค่ะ มา ซานซานซานอ่ะซานซานเออระวังครอบมือนะ ระวังครอบมือนะ เดี๋ยวก็ สำหรับเช้านี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะพาน้องฮัสซานมาดูแพะเดี๋ยวก็จะพาน้องฮัสซานกลับบ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆจะ มาทำให้ดูอีกทีอาจจะเป็นช่วงเย็นนะคะว่าน้องฮัสซานจะลากมาดูแพะอีกไหมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจออะไรก็แวะนะคะนี่ไปดูแพะนะเจอแมวก็แวะ เฮ้เฮ้เฮ้แมวกลัว ยังมีลูกแมวอีกยังมีลูกแมวอีกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อ่ะ เอ๊ะ ลูกแมวก็ยอม แมวไปเร็วแมวไปเร็ว บายมันเร็วบายมันบายมันลูก บายมันตา ตาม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  ตาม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  เอ้ย แมวไปอ่ะ ดาว เวลาครับ ไป ไป แม่มาจับมันไปไหนนี่เดี๋ยวแมวเรา ไป เอ๊ ไป ไปไปไป
ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ น้อง Zamee น้องฮัสซาน แล้วก็หม่ามี้ด้วยนะคะ ให้กดไลค์ให้ถึง 5,000 ซับนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้หม่ามี้น้อง Zamee แล้วก็น้องฮัสซานทำคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ